ค่ะพี่น้องทุกคนแม้ว่าบางคนมาวันอาทิตย์อาจจะไม่ได้ทำอะไร อาจจะมาแค่นั่งฟังพระวจนะของพระเจ้า แต่พี่น้องรู้ไหมว่าการมาปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนมาเพื่อเห็นกันซึ่งกันและกันมายิ้มให้กันมา อธิษฐานมาทานข้าวด้วยกันนี่ก็คือการรับใช้พระเจ้าอย่างหนึ่งแต่เราก็ขอบคุณพระเจ้าที่ถ้าพี่น้องมีจังหวะอะไรพี่น้องก็จะเอาตัวเองเข้ามามีส่วนในการรับใช้เสมอเมื่อมีโอกาสเราขอบพระคุณพระเจ้าที่ทุกคนได้แสดงบทบาทหน้าที่ตามของประทานที่พระเจ้าได้ให้กับทุกคนนะคะที่พระเจ้าได้เรียกทุกคนมา ไม่มีความบังเอิญนะคะพี่น้องที่เรามาอยู่รวมตัวกันที่นี่ทุกคนสามารถเอาสิ่งที่ตัวเองมีมารับใช้พระเจ้ามารวมกันมาต่อเรียงกันมาสานต่อให้คริสตจักรของเราเติบโตขึ้นได้แล้วก็เป็นปึกแผ่นและมีความเข้มแข็งอยู่เสมอ ขอบคุณพระเจ้าที่มีกันและกันเราบอกคนข้างๆขอบคุณที่มีคุณนะคะ
ขอบคุณที่มีคุณนะคะ
เอเมน แล้วก็ ใน1 เปโตรบทที่2ข้อที่5บอกว่าและท่านทั้งหลายก็เป็นเหมือนศิลาที่มีชีวิตที่กำลังก่อขึ้นและเป็นนิเวศฝ่ายวิญญาณเป็นปุโรหิตบริสุทธิ์เพื่อถวายสักการะบูชาฝ่ายวิญญาณที่ชอบพระทัยของพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์นะคะคริสเตียนแต่ละคนถูกไถ่มาเราทุกคนได้ถูกเรียกให้มาได้รับความรอด เราไม่ได้เหมือนโจรคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆพระเยซูบอกว่าถ้าพระองค์เชื่อพระองค์ขอให้ข้าพระองค์รอดได้เถิดคนนั้นคือถูกตรึงแล้วเขาก็ได้รับความรอดเลยแล้วเขาก็เชื่อในพระเจ้าแต่โจรอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆพระเยซูก็ไม่ได้เชื่อใช่ไหมคะแต่เราทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ที่เชื่อพระเจ้าแล้วยังมันเข้าโบสถ์ทุกอาทิตย์หรือเข้าเซลล์หรือเข้ากลุ่มอธิษฐานหรืออยู่ในกลุ่มไลน์เราส่งคำอธิษฐานให้คนนู้นอธิษฐานหรือส่งข้อพระคัมภีร์หนุนใจเราจึงอยากจะบอกว่าทุกคนถูกไถ่มาเพื่อทำหน้าที่ปุโรหิตปุโรหิตก็คือการที่เราเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้านะคะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่มีใครว่าทุกคนมีงานทำนะคะพี่น้องแค่เข่าของท่านคุกลงเหมือนเช่นเคยมือของท่านประสานและอธิษฐานเผื่อพี่น้องอธิษฐานเผื่อโบสถ์ของเราอธิษฐานเผื่อโบสถ์ในประเทศไทย อธิษฐานต่างประเทศที่กำลังจะรบกันพม่าอะไรต่างๆนี่ก็คือการที่เรามารับใช้พระเจ้าเรามาถวายคำสรรเสริญมอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้าโดยใช้พระวจนะของพระเจ้าเป็นมาตรฐานของความจริงนะคะเพียงมาตรฐานเดียวในโลกสำหรับคริสเตียนเรายึดพระวจนะคำเราไม่ต้องมาสู้กันเลยด้วยหลักคิดข้ออื่นเลยเราใช้วจนะคำของพระเจ้าเป็นพื้นฐานแล้วคริสเตียนทุกคนที่อยู่ทุกโบสถ์ก็คือใช้พระวจนะคำของพระเจ้าคือพระคัมภีร์เป็นมาตรฐานเดียวนะคะด้วยใจของเราที่เรารักพระเจ้านะผ่านการกระทำอย่างเต็มที่นะคะพี่น้อง แล้วก็ทำอย่างสุดกำลังนะคะด้วยความรักที่เรามีต่อพระเจ้านะคะ